สวัสดีครับพบกับผมนะครับเบบอยนะครับจากช่องตระกูลแมงฟิล์มนะครับทักทาย FC ทุกท่านนะครับ โอเคคลิปนี้นะครับเราก็จะมานึ่งกล้วยห่ามนะครับเป็นกล้วยน้ำว้าที่ กึ่งสุกกึ่งดิบนะครับแล้วก็มีบางลูกก็สุกบ้างดิบบ้าง แต่เราจะเลือกที่แบบ ห่ามๆเลยนะครับอันไหนยังดิบๆอยู่ก็เอาไว้ก่อนนะครับ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มทำ กล้วยห่ามนึ่งกัน ทุกคนกล้วย นี่นะครับ อันเนี้ย กินสักลูกหนึ่งทุกคนมันสุกแล้วนะครับ นี่ อย่างนี้เราไม่ต้องต้มหรอกกินเลย ปอกกล้วย กินกล้วยครับจะได้เป็นเรื่องง่ายๆ ของแท้ห่าม อันนี้มันจะออกสุกแล้วนะครับผมก็ชิงกินก่อนนะครับ ที่เหลือเดี๋ยวต้มนะครับ ก่อน โอเคครับ มานะครับ คราวนี้เราก็จะมาเลือกนะครับ อันนี้เราจะเอาใส่ซึ้งนะครับนี่ครับซึ้ง หม้อกระทะนะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูนะครับว่าฝั่งไหนที่มัน ได้แล้วมันไม่เท่ากันนะเครือเดียวกันก็จริงหวีเดียวกันก็จริงอ่ะ เราใช้ด้วยการบีบดูนะครับ เนี่ยนิ่มๆเนี่ยใช่เลย นะครับนิ่มๆเนี่ยใช่เลยนะครับถ้าเกิดแข็ง ยังไม่ใช่ครับถ้าแข็งยังไม่ใช่ โอเคครับ มันก็จะมีไม่กี่ลูกที่มันใช้ได้นะครับ ครึ่งหนึ่งอ่ะ ปึ๊บ นี่ อันนี้คือยังแข็งอยู่ทุกคนแข็งครับ อันนี้คือยังไม่ห่ามเลยนะ ยังดิบอยู่ ไอเนี้ยโอเคแล้วนะครับ มาจากนั้นเราก็ค่อยๆนะครับ แล้วเด็ดออกมาทีละลูกนะครับ นี่ 3 4 5 6 7 ลูก โอเคครับ ขั้นตอนก็ไม่ยากเราก็ผ่าเลยครับผมผ่าเลยผ่าครึ่งเลย นี่ครับ นี่ เห็นไหม ดูสีข้างในเราจะรู้เลยครับทุกคนนะครับ ออกเหลืองๆนะครับ จากนั้นนะครับเราก็ เอาใส่ไปในซึ้งนะครับ ตอนนี้กล้วยห่ามก็จะมีทั้งหมด7ลูกนะครับ พอผ่ามาแล้วจะเป็น14ชิ้นนะครับ ว้าว อันนี้เราเลือกวิธีการนึ่งนะครับ ถ้าต้มมันจะออกเละๆหน่อยนะครับ ชอบกินนึ่งมากกว่า โอ้ ยอดนะครับ เดี๋ยวจะให้ดูนะครับ ชัดๆนะครับว่าผมผ่าแล้วเป็นไงบ้าง เรียบร้อยทุกคนเรียบร้อยนะครับ โอ้พอดีเลยนะครับ เดี๋ยวจะไปเอากล้องมาให้ FC ดูใกล้ๆนะครับ เดี๋ยวเรานึ่งก่อนนะครับ เสียบไปเลย เสียบปลั๊ก โอเคครับ ใส่ซึ้งแล้วครับ FC นะครับ เดี๋ยวถ้ามันสุกนะ มันก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งเลยนะครับ ทุกท่าน ก็จะน่ากินกว่านี้ครับ ทุกท่าน ครับตอนนี้แมงกะบี้ก็กำลัง เสียบปลั๊กนะครับ แล้วก็ ให้ความร้อนนะครับ มันทำงานนะครับ เดี๋ยวเราจะเสียบไว้ประมาณสัก10 นาทีถึง 15 นาทีนะครับ เดี๋ยวเราก็จะมาเปิดดูกันว่ากล้วยสุกหรือยังนะครับ เดี๋ยวเราจะมาให้ FC ดูกันช่วงที่สุกแล้ว แล้วเราก็จะมา กินกันด้วยนะครับทุกท่าน ทุกคนผมจะหุงข้าวด้วยนะครับ แล้วก็เป็นข้าวกล้องเพื่อสุขภาพนะครับ อันนี้ผมจะหุง1ถ้วยกับอีก เกือบครึ่ง นะครับ1ถ้วย นี่ครับ1ถ้วยพอดี1ถ้วยน้อย แล้วก็อีก นิดนึงประมาณนี้นะครับ ผมเคยใส่ไปถ้วยครึ่งแล้วมันเหมือนจะเยอะก็เลยลดปริมาณลงเศษ1/4ครับ เดี๋ยวไปใส่น้ำนะครับ อันนี้คือผมก็จะ ดูเศษที่มันเป็นข้าวเปลือกออกนะฮะ อันนี้ก็เราใส่น้ำไม่เยอะเท่าไหร่นะครับให้พอท่วมข้าวนะทุกคนนะเพราะว่า ผมเคยหุงรอบนั้นใส่น้ำเยอะเกินไปมันจะแฉะ เดี๋ยวรอให้ กล้วยนึ่งเสร็จก่อนนะครับเดี๋ยวค่อยเสียบหม้อข้าว เดี๋ยวความร้อนมันจะเยอะ ครับตอนนี้นะครับกล้วยนึ่งก็ สุกแล้วนะครับเดี๋ยวแมงกะบี้จะหุงข้าวต่อนะครับ เป็นที่เรียบร้อยนะครับเดี๋ยวจะให้ FC ดูเดี๋ยววันนี้ก็คือผมจะหุงข้าวกล้องนะครับ ปึ๊บ หุงข้าวต่อนะครับจากนั้น นะครับเดี๋ยวจะเปิดฝาให้กับ FC ได้ดูกันว่าเวลาสุกแล้วเป็นอย่างไรนะครับเดี๋ยวเราไปดูกัน ครับ เดี๋ยวเราจะมาเปิดฝาดูกันนะครับ เป็นยังไงเนาะ โอ้นะครับ ร้อนๆเลยครับทุกคน กล้วยห่ามนึ่งนะครับ นี่อันนี้สุก 100% นะครับ สุกแน่นอน มาครับทุกคนครับ เดี๋ยวผมก็เอาจานมาแล้วนะครับ เดี๋ยวจะ ไปกิน กล้วยนึ่งนะครับ โอเค อันนี้ผมจะกิน 5 ชิ้น 5 ชิ้นพอนะครับ อันนี้จะเก็บเอาไว้ นะครับ กินช่วงบ่าย นะครับ โอเค ทุกคนครับ มากิน กล้วยห่ามนึ่งกันนะครับ นี่ ร้อนเลยนะเนี่ย เป่าก่อน อุ้ยร้อน ร้อนครับร้อน โอ้ร้อนมาก มันเพิ่งสุกอะเนาะ ใช้ช้อนดีกว่า นี่ครับ โอ้เนื้อสัมผัสดีมากครับ หนึบๆกำลังดีครับหนึบๆ ซึ่งมันต่างจากกล้วยดิบนะ กล้วยดิบถ้าเอามานึ่งหรือต้มเนี่ยจะออกมัน มันจะออกมันเลยนะ แต่อันนี้มันออกนุ่มไม่ถึงกับเละนะแบบ พอดีอะหนึบๆนะฮะ อันนี้เราก็กินรองท้องนะครับ ก่อนที่เราจะไปกินข้าวเที่ยงนี่ครับหุงข้าวไว้แล้วข้าวกล้องนะฮะ กลางวันจะหุงข้าวกล้องนะครับ ก็ มันก็มีอยู่เท่านี้ก็ไม่รู้ว่าหุงได้อีกกี่วันนะเพราะว่า วันหนึ่งก็คือ ถ้วยน้อยๆนะไม่เยอะ โอเค ยอดทุกคน เมื่อกี้ก็กินไป2ลูกนะกล้วยสุกห่ามๆอันนั้นคือกินสดๆนะครับ อันนี้เราทำให้สุกนะครับแต่รสชาติต่างกันมาก คือแบบไหนอร่อยกว่า ผมคิดว่าแบบนี้อร่อยกว่านะมันสุกแล้วมันหนึบดีครับ มันหนึบดี นี่เหลืออีก2ชิ้นนะครับ โอเคเลยหมดแล้ว ยอด มาก ตอนนี้ผมก็ได้คุณประโยชน์จากกล้วยห่ามนะทุกคนนะครับ นี่ กินอาหารให้เป็นยาต้องกินแบบนี้นะครับ ผมกินแบบ รสชาติเดิมๆเลยนะ เราไม่ได้ใส่เกลือ ไม่ได้ใส่น้ำตาล ไม่ได้ใส่อะไรเลยสักอย่าง เอารสชาติของมัน 100% นะครับ มันนึ่งก็ใส่มันนึ่งจริงๆ ไม่ได้ใส่อะไรเลยนะครับ ครับผมก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ต้องขอจบคลิปก่อนนะครับ พบกันใหม่นะครับ คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ ไปแล้ว